You want to know? <laughs> well, I've been thinking about you. And I think I have to listen. Because. <laughs> the sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, will you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go oh, and follow your heart. Doesn't matter how far. There is so much love to give. Something's telling me this time. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give. Something's telling me it's right. When you came to me, oh, I knew it's you, yeah, boy. Don't wanna show me now. รีทันญกเจริญรหัสนศึกษา614701062มู่เรียน61ทับ68ค่ะเป็นนักศึกษาสาขา,าวิชารัฐประศาสนศาสตร์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมค่ะสวัสดีค่ะชื่อนางสาวมุมระดาเพียงลิ้มรหัสนักศึกษา614701075ค่ะหมู่เรียน61ทับ68สาขาวิชารัฐประาศ,าาศาสนศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมค่ะ สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวเวลาวันวงศุวรรรหัส614701082หมู่เรียนที่61 68นักศึกษาสาขาวิชาลทัทศิภาษาศาสตร์มหาวิทยาล,ลัยราชภัฏนครปฐมส,สวัสดีค่ะดิฉันชื่อน,นางสาวสมาาปาศรีปายรหัสนักศึกษา614701136หมู่เลี้ยนที่61 68, 68สาขาวิชาลทัทธิัาษาศาสตร์ ราชพัฒนนครปฐมค่ะปปค่ะมหาวิทยาลัยราชพัฒนนครปฐมเป็นมหาวิทยาลัยราชพัฒนอันดับสองของประเทศนะคะจากการจัดอันดับของสภาวิจัยจากประเทศสเปนนะคะเป็นมหาวิทยาลัยของรัฐตั้งอยู่อำเภอเมืองน,นครปฐมจังหวัดน,นครปฐมเริ่มทําการเปิดการเรียนการสอนตั้งแต่พศ2479ค่ะ,ะนี่นะคะนี่คือจะเป็นอาคารฮอบชูป,ปินงเกียวค่ะ โดยจะมีห้องเรียนนะคะแล้วก็มีหอประชุมบินเกียนนะคะแล้วก็จะมีสถาบันศาาูนยาสตราแล้วก็มีอาจารย์ชาวต่างชาติอยู่ในตึกนี้ค่ะ เปี่ยนต่างๆให้หนักศึกษามาถาเรื่องการลาป่ว้การลากินนะคะหรือว่าการลาออกก็สามารถมาทําเรื่องได้ที่เต็ รฉพภัคนครปฐมนะคะมีทั้งหมด5คณะค่ะ1คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลย,ย,ยี2คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์3คณะคุณุศาสตร์ 4. คณะวิทยาการจัดการและ5คณะพยาบาค่ะที่นี่นะคะก็คือรอบสระมรกรค่ะใช้ทํากิจกรรมต่างๆของมหาวิทยาลัยแล้วก็ตอนเย็นๆก็จะมีกิจกรรมให้นักศึกษามาวิ่งได้ในตอนเย็นค่ะและข้างหลังแล้วนะคะก็คือ ตึกหอพักของนักศึกษาแลกเปลี่ยนค่ะสอสามค่ะและตึกที่อยู่ข้างหลังนี้นะคะคือตึกพยาบาลศาสตร์ค่ะเป็นตึกของนักศึกษาสาขาพยาบาลค่ะ o u นี่นะคะเป็นอาหารฟิตเนส เอาไว้ให้นิสิตนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชพัฏนคครปฐมมาใช้บริการกันนะคะเวลาเริ่มก็จะเป็นประมาณ4ี่โมงถึงสองทุ่ <c oughs> <c oughs> ครึ่งถึง4ี่โมงครึ่งค่ะถ้าเป็นสมาชิกทั่วไปสี่โมงครึ่งถึงสองทุ่มค่ะและวันอาทิตย์สมาชิกทั่วไปเปิดตั้งแต่9้าโมงถึง6โมงเย็นค่ะหยุดทุกวันเสาร์และวันหยุดนัคตะเลิก์ค่ะ <laughs> Do you w a n to know นี่นะคะก็จะเป็นตึกกองพัฒนานักศึกษาหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอาคารกิจการนักศึกษาค่ะ It's beautiful day. beginning will a be day as be the sun. Come sun along My you so bright like luck raining on ภายในกิจการรักษาศักดนะคะก็จะมีห้องกองทุนเนยจะให้การศึกษารือห้องกอยศนะคะเพื่อมารู้กองหลออหรือกอยศแล้วก็จะมีห้องใสอุปกรณ์การดังกายของนักศึกษานะคะเ<ม>ช่นเข็มหรือตุ้งติ และนี้ก็คือคลินิกหมอครอบครัวนะคะก็จะให้นักศึกษาหรือบุคคลภายนอกใกล้ๆเคียงเข้ามารักษาได้ค่ะวิยย <c oughs> ทายาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ Do you w a n to know ตึกคณะครุศาสตร์ค่ะหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งชื่อว่าอาคาร A5 ค่ะมีเอาไว้สําหรับนักเรียนที่ศึกษาด้านครูครุศาสตร์เอาไว้ศึกษาที่อาคารนี้ค่ะ ที่นักศึกษารเรียกกันว่าตึกเรือใบค่ะ <laughs> และนี้ก็คือตึกคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นะคะ <laughs> Do you w a n to know